สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Panom Racing ค่ะสาขาประชาอุทิศนะคะเขาจัดงานนะคะมหกรรมสินค้าลดราคาปีหนึ่งมีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะแล้วมาพบกันได้เลยที่สาขาประชาอุทิศค่ะแต่ว่าถ้าใครพลาดไปไม่เป็นไรนะคะสามารถไปพบกันได้ที่สาขาแพร่กษาสมุทรปราการค่ะเดี๋ยวมาดูด้านในดีกว่าว่าวันนี้นะสินค้ามีอะไรกันบ้างค่ะ ต้องบอกว่าของเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งค่ะรวมไปถึงนะคะหมวกกันน็อกก็มีค่ะด้านในเนี่ยก็ยังมีสินค้าลดกว่าครึ่งอีกมากเลยค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้นะมาที่นี่ที่เดียวคุ้มมากๆค่ะเพราะสินค้านะคะมากมายเลยค่ะไม่ถึงยางแล้วก็ยังมีโช้คอื่นๆอีกมากเลยค่ะแล้วก็ด้านในนะคะก็ลดเหมือนกันค่ะของเราเนี่ยลดทั้งร้านเลยค่ะวันนี้นะใครพลาดแล้วไม่เป็นไรค่ะเรายังมีอีกหนึ่งวันนะคะไปพบกันได้ที่สาขาแพร่กษาค่ะสำหรับ Panom Racing ค่ะ